ธนาคารอาคารสงเคราะห์เตรียมจัดงานภายใต้โครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 14 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ เป็นการบูรณาการความร่วมมือค่ะ กับสำนักงานศาลยุติธรรม และคณะกรรมการพัฒนาระบบไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มเฝ้าระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ลูกค้าสถานะ NPL ที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้ เข้าเจรจาปรับโครงสร้างหนี้แบบ One Stop Service นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถรักษาบ้านของตัวเองไว้ และสนับสนุนนโยบายรัฐบาล และกระทรวงการคลัง ในการช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนให้คนไทย ณ ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ค่ะ โดยภายในงานจะมีบุคลากรจากสำนักงานศาลยุติธรรม ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ ในการช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเข้ามาเป็นคนกลางร่วมเปิดโต๊ะเจรจา ช่วยเหลือลูกค้าให้เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อให้ลูกค้าสามารถแก้ไขหนี้กับธอส.ด้วยกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องคดี โดยไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องคดีต่อศาลและไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ